คราวนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการปรับตัวของสายการบินต่างๆ หลังจากได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ที่แพร่ระบาดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูกันไม่ว่าจะเป็นสายการบินของสหรัฐอเมริกาของญี่ปุ่น รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบินไทยค่ะ คุณผู้ชมคะณเวลานี้มีข้อมูลออกมานะคะ จากคุณชาญศิลป์ ตรีนุชกร รักษาการแทนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ที่ได้มีการเปิดเผยผลของการเปิดรับสมัครในโครงการร่วมใจเสียสละเพื่อองค์กรปีพุทธศักราช 2563 หรือ Early เพื่อช่วยรักษากระแสเงินสดของบริษัทให้สามารถใช้ได้จนถึงเดือนเมษายนปี 2564 ที่เขาเปิดให้พนักงานบริษัทการบินไทย สมัครเข้าร่วมโครงการระหว่างวันที่ 19 ตุลาคม ถึง 28 ตุลาคม 2563 ก็พบว่าพอสิ้นสุดระยะเวลาของการรับสมัครค่ะ พนักงานให้ความสนใจและร่วมกันเสียสละเพื่อเข้าร่วมโครงการเกือบ 5,000 คน นี่ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายของทางบริษัทนะคะ หลังจากนี้ทางบริษัทก็จะมีการวางแผนเรื่องของระยะเวลาและการจ่ายเงินชดเชยให้กับพนักงานที่เข้าร่วมโครงการ เนื่องจากว่าเวลานี้มีกระแสเงินสดไม่มากนัก และไม่สามารถกู้ยืมเงินได้ ก็จะมีการพิจารณาเรื่องของการจัดสรรเงินสำหรับพนักงานล็อตแรกก่อนจำนวนพนักงานที่ออกจะต้องสอดคล้องกันกับกระแสเงินสดของบริษัทที่มีอยู่ในปัจจุบันจะได้ไม่เกิดปัญหาในการดำเนินงานภาพรวมค่ะ เนื่องจากว่าบริษัทเองต้องมีการจ่ายเงินชดเชยให้กับพนักงานตามอัตราที่กฎหมายกำหนด รวมไปถึงการจ่ายคืนเงินกองทุนบำเหน็จที่จะต้องมีการจ่ายพร้อมกันทั้งก้อน และกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วย ก็ไม่แตกต่างกันนะคะคุณผู้ชมคะกับสายการบินของต่างประเทศ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ได้เห็นเทียบเคียงกันก่อนแล้วกัน นอกเหนือจากการบินไทยลงไปเทียบเคียงกับ All Nippon Airways หรือ ANA ของญี่ปุ่น ที่คาดการณ์ว่าเขาจะขาดทุนมากเป็นประวัติการณ์จากผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ทำให้การเดินทางลดลงอย่างมาก ซึ่งทาง ANA Holdings ก็รายงานประมาณการผลประกอบการสำหรับปีงบประมาณปัจจุบันที่จะสิ้นสุดในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าค่ะ คาดว่าจะขาดทุนมากเป็นประวัติการณ์กว่า 4,800 ล้านดอลลาร์ นี่ถือเป็นตัวเลขการขาดทุนที่สูงที่สุดเลย นับตั้งแต่ก่อตั้งสายการบินแห่งชาติของญี่ปุ่นนะคะ โดยสายการบิน All Nippon Airways นี้มีจำนวนลูกค้าลดลงอย่างมาก เที่ยวบินระหว่างประเทศลดลงร้อยละ 96 ขณะที่เที่ยวบินภายในประเทศลดลงร้อยละ 79 เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะ ทาง ANA กำลังต่อรองกับสหภาพแรงงานของบริษัท เรื่องการเพิ่มเงินชดเชยให้แก่พนักงานที่ลาออกโดยสมัครใจ และลดรายได้ต่อปีของพนักงานทั่วไปลง30%รวมทั้งลดค่าจ้างและโบนัสสำหรับผู้บริหาร ตลอดจนการเพิ่มวันหยุดและการพักงานชั่วคราวโดยไม่ได้รับค่าจ้าง นอกจากนี้ทางสายการบินจะมีการลดจำนวนเครื่องบินลงกว่า 30 ลำเพื่อลดค่าใช้จ่ายด้วย ทาง ANA เขากำลังรวบรวมเงินกู้จากธนาคารรายต่างๆของญี่ปุ่นจำนวน 4 แสนล้านเยนเพื่อให้บริษัทสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ซึ่งธนาคารซูมิโตโมะมิตซุยและธนาคารเอกชนรวม 4 แห่งก็จะให้เงินกู้ร่วมกันกับธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งญี่ปุ่น ซึ่งเป็นธนาคารที่อยู่ในความดูแลของรัฐบาลค่ะสำหรับเงินกู้ก้อนนี้เมื่อรวมกันกับเงินที่ทางบริษัทได้กู้ก่อนหน้านี้ ประมาณ 1,50,000 ล้านเยนจากแหล่งอื่นๆ จะมีเงินทุนมากพอที่จะดำเนินธุรกิจไปได้ประมาณ 1 ปีค่ะ แต่ก็ต้องการเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมหากการเดินทางโดยเครื่องบินยังคงลดน้อยลงอย่างต่อเนื่อง นอกเหนือจากญี่ปุ่นนะคะ ให้ดูตัวอย่างอีกแห่งหนึ่งแล้วกันสำหรับบริษัทโบอิงผู้ผลิตเครื่องบินยักษ์ใหญ่ของสหรัฐค่ะ เห็นว่าเขาเตรียมจะปลดพนักงานอีกเพิ่มเติมนะ หลังจากประสบภาวะขาดทุนติดต่อกัน 4 ไตรมาส เนื่องจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 รวมทั้งการที่เครื่องบินรุ่น 737 MAX ยังคงถูกสั่งห้ามบิน หลังจากที่เครื่องบิน 2 ลำของรุ่นดังกล่าวประสบอุบัติเหตุตกเมื่อปี 2561 จนทำให้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตรวมกัน 346 คน บริษัทก็ต้องปลดพนักงานออกประมาณ 30,000 คน เพื่อให้พนักงานเหลืออยู่ประมาณ 130,000 คนภายในสิ้นปี 2564 โดยโบอิงเปิดให้พนักงานลาออกโดยสมัครใจค่ะ การประกาศรอบล่าสุดนี้เนี่ยก็จะส่งผลทำให้ต้องมีพนักงานถูกปลดเพิ่มเติมอีกประมาณ 11,000 ตำแหน่งค่ะ